ลูกค้าหลาย ๆ ท่านสงสัยว่าซื้อประกันสุขภาพแล้วทำไมยังต้องสำรองจ่ายกันอีก สำรองจ่ายที่ไม่ได้หมายความว่าไม่จ่ายไม่เคลม คำตอบค่ะ เกิดจากเงื่อนไขที่ต่างกันไปดังนี้ค่ะ หนึ่ง ลูกค้าเพิ่งซื้อยังไม่พ้นระยะเวลารอคอย เช่นยังไม่เกิน เก้าสิบ วัน อยู่ในช่วงที่บริษัทขอตรวจสอบว่ามีโรคมาก่อนทำประกันหรือไม่ หลังจากพ้นระยะเวลารอคอยแล้วก็จะ fax claim ได้ตามปกติ สอง ลูกค้าลืมจ่ายค่าเบี้ยประกัน เลยดิวมาแล้วช่วง สามสิบ วันหลังจากดิว รีบจ่ายเบี้ยประกันกลับเข้ามา เคลมครั้งต่อไปก็สามารถ fax claim ได้เหมือนเดิม สาม เข้าโรงพยาบาลที่ไม่ใช่คู่สัญญากับบริษัทประกัน สี่ ซื้อประกันประเภทที่ใช้สำหรับผู้ป่วยใน ไอ พี ดี นอนโรงพยาบาล แต่สามารถเบิกค่ารักษาแบบผู้ป่วยนอก ไม่นอนโรงพยาบาล ในกรณีเกิดอุบัติเหตุภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้า ผ่าตัดหรือมีการรักษาครั้งใหญ่ที่เพิ่งซื้อประกัน หรือมีการรักษาในกลุ่มโรคที่บริษัทอาจมีข้อสงสัยว่าเป็นมาก่อนการทำประกันหรือไม่ บริษัทอาจขอตรวจสอบโรคที่เคยเป็นมาก่อน เลยทำให้ต้องสำรองจ่ายไปก่อน ทั้ง ห้า ข้อที่กล่าวมานี้ ลูกค้าสำรองจ่ายไปก่อนและทำตามนี้ค่ะ หนึ่ง ขอเอกสารจากทางโรงพยาบาล ใบเสร็จและใบรับรองแพทย์ตัวจริง สอง ส่งเอกสารเข้าบริษัทเพื่อพิจารณา ติดต่อส่งเอกสารผ่านตัวแทน เคลมออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน หากยอดไม่เกินที่กำหนด สาม บริษัทก็จะพิจารณาและจ่ายค่ารักษาให้ตามเงื่อนไขที่คุณซื้อไว้ค่ะ พินโนตหากประกันอายุกรมธรรม์ไม่ถึง สองถึงสาม ปี แล้วคุณลูกค้าไปใช้สิทธิ์ผ่าตัดส่องกล้อง บริษัทมีสิทธิ์ขอตรวจสอบประวัติของคุณลูกค้า ภายในระยะเวลาไม่เกิน เก้าสิบ วัน ผลพิจารณาหากไม่พบว่ามีประวัติก่อนการรักษา บริษัทจ่ายสินไหมตามสิทธิ์ที่คุณลูกค้าซื้อค่ะ